สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้พี่บิ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำแหนมหมูกินกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ พี่บิ๊กก็ฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube พี่บิ๊กพากินด้วยนะครับ ตอนนี้พี่มี ไอ จี แล้วก็ Facebook แล้วนะครับ ไปกดติดตามกันได้เลยนะครับผม เรามาดูวัตถุดิบของเราเลยครับ วัตถุดิบของเรานะครับ วันนี้พี่ใช้หมูสับนะครับ ห้าร้อย กรัมนะครับผม แล้วก็จะมีหนังหมูฝอยนะครับ วันนี้พี่ใช้เป็นหนังหมูฝอยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ มีกระเทียมครับ หนึ่งร้อย กรัมครับ มีเกลือครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ มีผงนัวครับ น้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ และก็จะมีข้าวเหนียวครับ วันนี้พี่ใช้อยู่ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ มีใบตองครับ เอามาห่อแหนมหมูของเรานะครับ ให้เพื่อนๆทิ้งไว้สักหนึ่งคืนก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มีหนังยางครับ ใช้มัดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนำกระเทียมของเรานะครับ ไปปั่นให้ละเอียดนะครับ ใครไม่มีเครื่องปั่นก็ตำเอานะครับ โขลกเอาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เอาเนื้อหมูของเราลงใส่ในภาชนะเลยครับ ตามด้วยหนังหมูฝอยครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะครับ ให้ไปซื้อหนังหมูนะครับ แล้วก็มาต้มเอานะครับ แล้วก็หั่นเขาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ใส่เกลือลงไปครับ หลังจากนั้นก็ใส่ผงนัว ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลลงไปครับ ใส่กระเทียมของเราลงไปเลยครับ ในส่วนนี้นะครับ พี่จะบอกเพื่อนๆว่าพี่ทำก่อนที่พี่เดินทางแล้วนะครับ แล้วก็พี่เดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ผมกลับมาก็เจ็ดวันแล้วนะครับ ซึ่งแหนมหมูของพี่ก็จะไม่เหลือแล้วนะครับ ผมวันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูวิธีการทำแล้วกันนะครับ ผมเพราะว่าพี่ให้พ่อแม่ทานไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันเลยนะครับ อย่าเพิ่งใส่ข้าวเหนียวนะครับ เมื่อเขาเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยครับ ข้าวเหนียวให้เพื่อนๆเอาไปผ่านน้ำก่อนนะครับ เม็ดเขาจะได้แยกออกจากกันนะครับผม หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะครับ นวดเขาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเลยก็ได้นะครับ เขาจะเป็น เอ่อ เนื้อที่แน่นกว่านี้นะครับผม แต่นี่พี่ใช้เวลาไม่มากนะครับ หลังจากนั้นก็มาปั้นเป็นขนาดตามที่เราต้องการเลยครับ ก็จะได้แบบนี้เลยครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาห่อใส่ใบตองเลยครับ เอาใบตองสองแผ่นนะครับ มาวางลงนะครับผม หลังจากนั้นก็เอาแหนมหมูของเราวางลงไปครับ แล้วก็พันเข้าไปเลยครับ ให้เพื่อนๆทิ้งใบตองไว้ค้างคืนสักหนึ่งคืนก่อนนะครับ แต่ว่าวันนี้คือพี่พี่ไม่ได้ค้างคืนนะครับ ก็คือพี่ตัดแล้วก็พี่เอามามาห่อเลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีความแบบ ฉีกขาดบ้างนะครับผม วันนี้พี่ไม่มีฝีมือในด้านการห่อเลยนะครับ พี่ก็จะห่อเอาแบบง่ายๆเลยนะครับผม ทำแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีฝีมือทางด้านนี้เลยนะครับ ปกติถ้าทำกินก็จะห่อใส่พลาสติกนะครับ ถุงก๊อบแก๊บถุงพลาสติกนะครับ ง่ายดีนะครับ ก็ทำประมาณนี้เลยนะครับ ใช้หนังยางมัดนะครับ ทำให้ครบเลยนะครับ เมื่อครบแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทิ้งเขาไว้ในอุณหภูมิห้องทั่วไปนะครับผมประมาณคืนสองคืนนะครับ หรือว่าจะสามคืนก็ได้แล้วแต่สภาพอากาศเลยนะครับผมเขาก็จะเป็นนะครับ แต่ว่าวันนี้พี่ไม่ได้เอาให้ดูนะครับ เพราะว่าหลังจากที่พี่ทำเสร็จพี่ก็เดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ เป็นเวลาเจ็ดวันกว่าที่พี่จะกลับมาก็ให้พ่อแม่ทานหมดแล้วนะครับผมก็ดูวิธีการทำเอาเนาะว่าพี่ใส่อะไรบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ